สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่เล เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องกับแม่บุญร่วมเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามแม่บุญร่วมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ แม่บุญร่วมนะจ้าบ้านหนองน้ำเข้มจ้าตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
มื้อนี้เขาสิมาเปิดจักโตครับ
มื้อนี้มาเปิดสองโคม กับแม่ท้องสองแม่กับแม่ท้อง ท้องบ้างแม่หนึ่ง
ครับโอ้หลายตัวเนาะ
จ้า
ครับอ่ามาเริ่มแม่นี่แม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นแล้วบ่ครับแม่นี่
อันนี้แม่แมงข้ามค่ะ
แม่แมงข้าม
จ้า
อ่าความสูงเพิ่นเท่าไหร่กับแม่แมงข้ามนี่
ร้อยสามหาจ้า
ร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องอ่าสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่ครับ
สถานะในท้องจ้าท้องเจ็ดเดือนจ้า
ท้องเจ็ดเดือนแล้วเนาะกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
จ้า อ่า พยัคฆ์อีสานจ้ะ
พยัคฆ์อีสานครับพี่น้อง ครับนี่ครับมี อ่าเอกสารครับพี่น้อง พยัคฆ์อีสานครับ นะครับ ด้านหลัง เพิ่นกับผสม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าเดือน
เดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ด หกสี่ครับพี่น้อง ครับ ครับก็ได้ อ่าครับได้เจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้อง กับพยัคฆ์อีสานครับพี่น้อง อ่า ตัวท้องแล้วบ่ครับนี่
ตรวจท้องแล้วค่ะอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อยจ้ะ
ตัวท้องแล้วเนาะรับประกันท้องครับพี่น้อง
รับประกันท้องค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นมีลูกตัวหนึ่งบ่ครับ
จ้าลูกคนได้แปดเดือน
ลูกเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
บ้านบ้านค่ะพ่อบ้านบ้าน
พอบ้านๆครับอ่าเป็นตัวแม่เนาะ
จ้า
อ่าได้จักเดือนแล้วครับนี่
ได้แปดเดือนค่ะพ่อบ้านบ้านมันลอยเครื่อง
อ๋อได้แปดเดือนแล้วครับพี่น้อง
จ้า
อ่าเป็นลูกที่ใดแล้วครับนี่
อันนั้นลูกที่สองลูกที่สามในท้อง
อ๋อลูกที่สองครับพี่น้องเบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำตัวครับ ครับงกมาหาแม่เพิ่นอีกครับพี่น้องเบิ่งบันท้ายครับ เปิดราคาหลายปานใดครับโคมแม่ลูก
เปิดไว้หนึ่งแสนกับห้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนกับห้าพันบาทเนาะ
จ้าต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้องก็ต่อรองได้ครับเปิดสองได้สามเนาะในท้องครับพี่น้องตัวท้องรับประกันท้องครับ
จ้า จ้า ตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องจ้ะ
ครับเบิ่งเขาเป็นเขาอ่าอุ้มบาทครับ อ่าเบิ่ง ตาแต้มครับอัตลักษณ์ของควายไทยตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาใหญ่อยู่ครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีตำหนิจ้า
ครับบ่มีตำหนิครับพี่น้อง ครับเบิ่งท้ายรอบตัว โอ้อ่างใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง ครับเบิ่งเงาหาง อ่าใหญ่ดีครับนมซีเต้าอ่าหางสวยนะครับหางเป็นพัวดีครับพี่น้อง ครับ ครับ ห้ามครับเปิดสองได้สามครับอ่า ครับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำแม่บุญร่วมครับ อ่าเปิดราคาเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนกับห้าพันบาทจ้า
หนึ่งแสนกับห้าพันบาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมโคมที่สองอีกครับพี่น้อง อ่าโคมที่สองแม่เพิ่นมีชื่อหรือบ่ครับ
อันนี้แม่ท้องจ้ะ
แม่ท้อง แม่ท้องนี่เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับแม่ท้อง
กล้วยสายพัฒนามาแล้วนะจ้ะ
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่าความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
อันนี้ร้อยแม่นี่ร้อยสามสิบสี่จ้ะ
ร้อยสามสิบสี่ครับพี่น้องมีตาแต้มดีครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับอัตลักษณ์ของควายไทยเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
บ่มีตำหนิครับแม่นี่ครับเป็นเตาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
ว่างละจ้า
กับพ่อพันธุ์
กับเอ่อช้างอุดรค่ะทับช้างอุดร
สร้าง สร้างอุดรมีเอกสารเนาะ
จ้ามีเอกสารครบ
มีเอกสารมีใบมีหลอดครับพี่น้องนี่ครับอยู่กับผมแล้วครับพี่น้อง ครับนี่อยู่สร้างสร้างอุดรครับพี่น้อง อ่ามีหลอดนะครับพี่น้องมาเบิงอ่าด้านหลังเป็นบั้นผสมครับพี่น้อง ครับวันที่ยี่สิบเดือนสาม หกห้าเนาะ
จ้า
หกห้าครับพี่น้อง ได้แล้ว
ประมาณสี่เดือนนะ
สามสี่เดือนเนาะสี่เดือนแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็รับประกันท้องมาครับนี่
รับประกันท้องค่ะเจ้าแล้วเรียบร้อยจ้ะ
ครับรับประกันท้องอีกครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับอ่ามาชมเบิ่งลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
อันนี้ลูกกลมค่ะ
ลูกกลมครับพี่น้องเป็นตัวแม่เนาะ
จ้ะพ่อกลม เป็นตัวแม่จ้ะ
เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกเพิ่นได้หาเดือนกว่าสิเข้าหกเดือนแล้วจ้ะ
อ๋อครับโอ้ครับลูกเพิ่นก็ทรงลูกดี
ลูกขาเงาจนเตือนจ้ะทรงลูกดีขาเงาหลาย
ครับทรงลูก ทรงลูกดีทรงลูกงามครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องเอาไปเป็นไปเลี้ยงประจำคอกประจำฟาร์มเฮาครับพี่น้อง
อย่าไปกินอย่าไปกิน
จัดมา แม่งามๆสวยๆครับพี่น้องอ่าไปเลี้ยงครับเป็นลูกตัวแม่ครับอ่า ลูกที่ใดเหรอครับนี่ลูก
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรก
ลูกสองในท้อง
ลูกที่สองในท้องเนาะ
จ้ะ
อ่าโคมนี่เปิดหลายปานใดครับ
พบนี่เปิดไปแปดสิบห้าจ้ะ
แปดสิบห้าครับพี่น้องราคาเกษตรกร แปดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
จ้ะขายถูกๆแล้วมือนี่
ครับ ครับครับเอามาเบิ่งมาชมเอาครับอ่าแม่บุญร่วมโอ้หลายตัวครับพี่น้องจะเปิดให้พี่น้องเฮา
จ้ะมาส้มตัวจริงก้อนก็ได้
ครับมาเน้นตัวจริงกับมาเบิ่งมาชมเอาอยู่บ้านหนองน้ำเข้มเนาะ
จ้ะ
ครับอยู่น้ำแม่บุญร่วมคือเก่าล่ะครับพี่น้องมาเปิด
จ้ะ
ให้พี่น้องเฮาได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับเปิดสองได้สามคือเก่าล่ะครับพี่น้องแม่นบ่ครับ
จ้ะขายจริงส่งจริงค่ะ
ครับมีรถรับส่งให้ครับพี่น้อง
มาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้มั่นใจ
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งหกสี่ห้า
หนึ่งหกสี่ห้าครับพี่น้องกับโทรมามาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สามครับพี่น้อง อ่าตัวที่สามเพิ่นมีซื้อแล้วบ่ครับนี่
อันแม่ต้องกล่าวจ้ะ
แม่ท้องเก่าเนาะ
จ้ะ
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่แม่นี่สูงร้อยสามสิบห้าจ้ะ
สูงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
สายพัฒนามาแล้วคือกันจ้ะ
สายพัฒนามาแล้วครับพี่น้องอ่าสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่ครับ
มีแล้วจ้ะสาวท้องแรกค่ะแม่แม่แรกท้องแรก
กับ กับพอพันธุ์
อ่าตะวันฉายจ้ะ
ตะวันฉายเนาะครับเอามาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง
จ้ะท้องได้แล้วหกเดือน
ครับอ่ามีมาแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ตะวันฉายครับพอพันธุ์บ้านไร่เพชรภูเขียวครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งด้านหลังครับพี่น้อง กับผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราหกห้า ครับพี่น้อง ได้แล้ว หกเดือนเนาะ
จ้ะ
หกเดือนแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็รับประกันท้องคือกันแม่นบ่ครับ
รับประกันท้องคือกันจ้ะเจ้าแล้วเรียบร้อย
ครับรับประกันท้องคือกันละครับพี่น้องเบิ่งอ่าบั้นท้ายเพิ่นครับพี่น้อง ท้ายดีครับพี่น้องเงาหางไงหางเลื่อยเข่าครับพี่น้องนมซีเต้าครับพี่น้อง ครับเบิ่ง ครับ ครับแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ แข้งขาดีครับบ่มีตำหนิเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องเบิ่งเล็บสวยครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับเป็นแม่นางท้องแรกเนาะ
แม่นางท้องแรกจ้ะ
แม่นางท้องแรกครับพี่น้องความสูงเพิ่นร้อยสามสิบห้าเนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง หัวหมอท้องครับหัวโหนกหัวโนนดีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเออบกเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีครับแม่นี่ครับอ่าเขาสวยครับเขาอ่า ขั้นซ้อนครับพี่น้อง อ่าหน้าตาสวยครับแม่นี่มีขวัญสองทางครับพี่น้อง ครับหน้าคมดีครับอ่าเปิดราคาหลายปานใดก่อนแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามครับพี่น้องราคาเกษตรกรครับอ่าหกหมื่นสามพันบาทเนาะ
สามพันบาทจ้ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้คือเก่าจ้ะ
ต่อรองได้ครับอ่ามาพูดมาคุยโทรมาหาแม่บุญร่วมครับพี่น้อง โทรมาเบิงมาชมเอาครับพี่น้องอ่าอยากได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับเบิงท้ายดีครับนมซีเต้าครับ อ่าครับ สวยๆครับพี่น้อง
กินยาเก่ง
ครับ
เลี้ยงงานกินให้เรียบ
ครับ มีหลายตัวให้เบิ่งให้ชมครับพี่น้องโทรมาด่วนเลยครับพี่น้อง
มาก่อนได้ก่อน
ซ่าเมิดครับ ครับ อ่าครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมอีกครับพี่น้องครับแม่งามๆสวยๆครับแม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับ
แม่งามจ้ะแม่นี่
แม่งามเนาะ
จ้ะแม่งามตาตาเพิ่นงามหลาย
แม่งามตาครับเป็นตาเป็ดเนาะ
ตางาม จ้ะ
ตานกเป็ดครับพี่น้อง
ตานกเป็ดจ้ะ
ตานกเป็ดครับเป็นตาสวยตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวดีครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาดีครับบักเผาใหญ่ครับเล็บดีบ่มีตำหนิเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
อ่า ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่จ้ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้องโอ้อ่างดีครับพี่น้องลำตัวยาวดีครับพี่น้องครับเบิ่ง สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับแม่นี่
ยังค่ะยังไม่ได้รับประกันท้องแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นโค้มโตมาแล้วได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อได้สองอาทิตย์เนาะ
จ้ะมันลูกมันขายลูกมันแยกออกแล้วลูกมันตกปู
ครับอ๋อครับพี่น้องลูกเพิ่นก็ขายไปแล้วครับแต่ยังบ่ทันได้รับประกันท้องครับ
จ้า
แต่ว่าหังผสมแล้วเนาะ
จ้าเพิ่นโค้มโตโค้มอันพอคุ้มสูงมาแล้ว
ครับเบิ่ง ครับเบิ่งนมสีเต้าครับพี่น้องอ่า เพิ่นได้ลูกจากมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ได้ลูกมาสองตัวแล้วค่ะตัวที่สามในท้องกันมี
ลูก อืมครับพี่น้องตัวที่สามในท้องครับพี่น้องถ้ามีถ้า เบิ่งอ่างดีครับแม่นี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
แม่นี่ เปิดบ่แพงเปิดไปหาสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองครับพี่น้องเอามาเบิ่งมาชมเอาราคาเกษตรกรของเฮาครับพี่น้องอ่าสนใจอยากได้ไปเลี้ยงกับแม่อ่าบุญร่วมก็จังโทรมาหาแม่บุญร่วมอีกครับพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งหกสี่ห้า
หนึ่งหกสี่ห้าครับพี่น้องครับกลับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำแม่บุญร่วมครับ
เง่าค่ะแม่นี่แม่เง่าอ่างลึก
ครับลำ
หน้าตาก็งาม
ครับ
ทั้งเง่าทั้งนั่น
ครับเบิ่ง
อ่างดี
ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ห้วยกะหูกินยากะเก่ง
ครับเบิ่ง ด้านหน้าอีกครับพี่น้อง ด้านหน้าตาแต้มแก้มจ้ำดีเขาเป็นเขาขั้นซ้อนดีครับพี่น้อง
ตาก็งาม
ครับตาเป็นตานกเป็ดเนาะ
จ้า
ครับพี่น้องครับ ครับ ตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมอีกแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับแม่พันธุ์ตัวนี้ตั้งชื่อเพิ่นแล้วบ่ครับ
นี่แม่ดำค่ะ
แม่ดำครับพี่น้อง
จ้า
ความสูงเพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยสามสิบค่ะตัวนี้
ร้อยสามสิบครับพี่น้องอ่างบักง่ายครับพี่น้องเอ่อเพิ่นท้องอีกแล้วบ่ครับนี่แม่นี่
เพิ่นฟ้องค่ะรอกินน่องเลยค่ะซื้อไปรอกินน่องได้เลย
อ๋อรอกินน้องเนาะ
รับประกันได้รอกินน่องได้เลย
กับ กับพอพันธุ์ใดครับ
พ่อบ้านๆเขาเนี่ยนะจ้ะ
พอบ้านๆได้จักเดือนแล้วครับท้องเพิ่น
ท้องเพิ่นเนี่ยว่ามันเก้าเดือนสิบเดือนนั่นแหละ
ครับใกล้สิออกแล้วเนาะ
จ้าใกล้สิออกแล้ว
ครับเบิ่งดำดีครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นพอทับพอคุ้มสูงสูงมากนะ
ครับ
เพิ่นก็จำว่าได้ปานใดเพิ่นว่ามันได้สิบเดือนแล้วล่ะ
ครับอ่างบักง่ายครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาดีครับพี่น้องครับดำปื้ดดีครับ อ่าเบิ่ง ครับ
ว่าเพิ่นซื้อว่าแม่ดำแล้วเพิ่นดำดี
แม่ดำครับเขาสวยเขาดีครับพี่น้องครับ อ่าในท้องเพิ่นท้องที่ใดแล้วครับนี่
ท้องที่สามค่ะ
ท้องที่สามครับพี่น้องแม่นี่เปิดราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดว่าหลายค่ะแม่นี่เปิดไปหาสิบสามค่ะต่อรองได้
ห้าสิบสามเนาะห้าหมื่นสามพันบาท
รอกินน่อง จ้า
ครับก็ต่อรองได้ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับ
ต่อรองได้คือเก่าค่ะ
มีหลายตัวหลายโคมครับพี่น้องเอ่อแม่พันธุ์อ่าท้องก็ อ่าสามตัว ครับพี่น้องมาให้พี่น้องเฮาได้ไปเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกประจำคอกของเฮานะครับเนาะอ่าจะสนใจกันติดต่อเข้ามาหาแม่บุญร่วมครับพี่น้องอ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาอีกนะครับ
ศูนย์แป ปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งหกสี่ห้า
หนึ่งหกสี่ห้าครับพี่น้อง
จ้า
เห็นแล้วก็มาเบิงมาชมเอาอ่าเน้นมาชมตัวจริงก็มาเบิงเอา
จ้ามาส้มตัวจริงก็ได้ค่ะมาเบิ้งอยู่คอกก็ได้
ครับ
บ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจ้า
ครับพี่น้องก็เห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องเปิดไลน์ตัวราคาของเกษตรกรของเฮาครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า